ครับผมก็สวัสดีครับลูกๆเรียนทุกคนครับเอาวันนี้เราก็มาพบกับตัวอย่างที่ 1 ของบทที่ 7 แก๊สและสมบัติของแก๊สกันนะครับผม ทีนี้เราไปดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์บอกไว้ว่าแก๊สชนิดหนึ่งบรรจุในภาชนะขนาด เท่าไหร่ครับ100 ลูกบาศก์เซนติเมตรโอเคนะครับที่ความดัน 1 ATM หรือ 1 บรรยากาศนั่นเองนะครับณอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ถ้าแก๊สชนิดนี้บรรจุในภาชนะขนาด 200 ลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้เป็นภาชนะ เพิ่มขึ้นมานะฮะณอุณหภูมิ เดิมแสดงว่าอุณหภูมิคงที่อุณหภูมิคงที่แสดงว่าไม่เปลี่ยนแปลงเราไม่ต้องมาคิดนะครับโอเคนะครับแก๊สชนิดนี้จะมีความดันเท่าใด นะครับอันดับแรกเลยอันดับที่ 1 ลูกนักเรียนทำไปแล้วก็คือ 1 อ่านโจทย์โอเคไหมครับอ่านโจทย์เรียบร้อยทำอะไรต่อตีตัวแปรครับ บรรจุในภาชนะขนาด 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรตัวแปรคืออะไรครับขนาดก็คือปริมาตรตัวแปรคือ volume คือ V ได้ V มาแล้วนะครับที่ความดัน 1 บรรยากาศ 1 บรรยากาศบรรยากาศก็คือ 1 ATM ความดันครับคือตัวอะไรครับ pressure คือตัว P โอเคนะครับอุณหภูมิเนี้ยอย่างที่เราบอกไปแล้วก็คือมันอุณหภูมิเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงเราไม่เอามาคิดนะครับ ถ้าแก๊สนี้บรรจุในภาชนะเขาเพิ่มภาชนะขึ้นมาอีกเป็นขนาดเท่าไหร่ครับขนาด 200 เป็น V ครับตัวแรกคือ V1 100 ตัวที่ 2 เพิ่ม V ออกมาเป็น 200 โอเคนะครับณอุณหภูมิเดิมแก๊สชนิดนี้จะมีความดันเท่าใด ความดัน ที่ภาชนะ 200 แสดงว่าเป็น P2 แสดงว่า V แรกเนี่ยเป็น V ที่ 100เนี่ยก็จะเป็น P ที่ 1 คู่กันนะครับเมื่อเรา 1 อ่านโจทย์ 2 อะไรครับตีตัวแปร 3 คิดหาสูตรสิครับ คิดหาอย่างไงคิดหาจากตัวแปรที่เรา ตีออกจากโจทย์นะครับตีออกจากโจทย์ตีตัวแปรครับได้แล้วสูตรครับ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 สูตรนี้ไม่ยากเลยนะครับสูตรนี้ไม่ยากนะครับถือว่าพวกเรารู้จักกันดีนะครับโอเคนะครับทีนี้พอเราได้สูตรเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 4 คือทำอะไรครับเอาตัวแปรที่เราได้มาแล้วเนี่ยมาแทนค่านะครับ P1 เท่าไหร่ P1 เราไปดูครับ 1.0 ATM โอเคไหมครับ V1 ครับ V1 เท่าไหร่ V1 อยู่ที่เท่าไหร่ครับ100 ลูกบาศก์เซนติเมตร 100.0 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับโอเคนะครับคูณนะครับมีค่าเท่ากับ P2 เป็นโจทย์ต้องการถาม นะครับต้องการทราบนั่นเองนะครับก็คือ P2 เป็นตัวแปรเก็บไว้ต่อไปครับเป็น ตัวต่อไปก็คือ P2 ตัวนี้มันไปอยู่ในภาชนะขนาด 200 ก็คือ V2 200 นะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองโอเคไหมครับได้มาแล้ว 1 อ่านโจทย์ 2 ตีตัวแปรพอตีตัวแปรเสร็จปุ๊บ ที่เรามีในสมองของเรามีสูตรอะไรบ้างที่มีตัวแปรเกี่ยวกับตัวนี้ดึงออกมาได้เป็นสูตรพอได้เป็นสูตรเสร็จปุ๊บขั้นตอนที่ 4 ก็คือแทนค่าเมื่อเราแทนค่าแล้วมันก็จะกลายเป็นทักษะทางคณิตศาสตร์นะครับก็คือการ หาคำตอบนั่นเอง ย้ายทุกตัวที่อยู่ข้างตัวแปรกลับไปฝั่งที่เป็นตัวเลขให้หมดนะครับ200ทำอะไรอยู่กับตัวแปรครับ คูณอยู่กับ P2 อันนั้นเราต้องย้าย200ไปทำอะไรครับ ย้ายไปหารนะครับก็จะเป็น 1.0 ATM คูณ 100.0 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีค่าเท่ากับ แต่ก่อนที่จะเท่ากับนะครับเราหารด้วยกันนะฮะเราย้ายมาหารแล้วหารด้วย 200.0 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเท่ากับ P2 โอเคไหมครับพอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บทำยังไงเราก็ไปดู หารตัวเลขกันนะครับอันดับแรกคือดูหน่วยก่อนหน่วยนะฮะหน่วยซ้ำกันโอเคนะครับเราตัดหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรไปเรียบร้อยแล้วสังเกตว่ามันจะเหลือหน่วยของอะไรครับ ATM ซึ่งเป็นหน่วยของคำตอบหน่วยของความดันนั่นเองนะครับมันก็จะถูกต้องนะฮะ100 กับ 1 ได้เป็น 100 100 หาร 200 เป็น1ส่วน2 1 2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.5 นั่นเองอันนั้นคำตอบในข้อนี้ถือว่าไม่ยากนะครับเราได้ความดันของแก๊สชนิดนี้นะครับที่อยู่ในภาชนะขนาดเพิ่มขึ้นจาก 100 เป็น 200 เนี่ยได้ความดันอยู่ที่ 0.5 ATM นั่นเองก็คือความดันมันจะลดลงเมื่อขนาดมันใหญ่ขึ้นนั่นเองโอเคไหมครับอันนั้นฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ 2 กันต่อไปในเรื่องของบทที่ 7 แก๊สและสมบัติของแก๊สอย่าลืมกดติดตามกันนะครับขอบคุณครับผม